Falken 285 70R 17 RT นะครับ ตัวนี้เป็นยางรุ่นใหม่จาก Falken นะครับ ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวมาเดือนที่แล้วนะครับ ยางที่ลายดอก RT ก็คือลดความกระด้างลงจากลายดอก MT ลงมานะครับสำหรับลูกค้าต้องการยางที่วิ่งได้ทุกสภาพถนนนะครับ แต่เป็นลายดอกแบบโหดๆนะครับ แนะนำเลยตัวนี้นะครับ ยางญี่ปุ่นผลิตไทยนะครับ Japan Quality นะครับ คุณภาพเบอร์ต้นๆเลยในตลาดตอนนี้นะครับ สเปคที่ให้มานะครับ ลูกค้าที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ยาง Falken RT นะ เนื้อยางดีมากเลยนะครับ ยางญี่ปุ่นผลิตไทยนะครับ มาตรฐาน Japan นะครับ Falken Japan Quality นะครับ ในประเทศไทยก็จะได้ใช้ยางที่ราคาไม่แพงนะครับ ตัวเพราะตัวนี้ผลิตในประเทศไทยนะ ถ้าเป็นตัวที่ Make in Japan ก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะสำหรับ Falken ลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติก็จะชอบกันเลยนะครับ จะขายดีมากในกลุ่มฝรั่งนะครับ แต่ฝั่งยุโรปก็จะได้ซื้อในราคาที่แพงกว่าในประเทศไทยนะครับ ของเราได้ใช้ยางคุณภาพสูงในราคาที่ถูกเพราะว่าผลิตในประเทศไทยด้วยนะครับ Falken Japan Quality นะ